หน้าเกิดก่อนนะคะ ข้อเก้าแต่งประโยคกับคำต่อไปนี้เห็นกะดื้อร้อน ขันหิน เพื่อน กะน้ำ หิน กลับไปคำว่ากะ พี่ กะ น้ำ ไก่ ขัน ดื้อ นอน ไม่ ดื้อ กับ พ่อ และแม่ ร้อน ขัน ว่า เดือน มี กา ยน อากาศร้อน กลับไป เลือกคำเกินในคำว่า เขา อ่านก่อนนะคะ เขา เขา เข้า ก็เป็นเขานะครับ เขาเป็นแผล ที่ หัว เข่า แม่ครัว คำกกกกนให้คน แม่ ครัวคำ ไข่ ให้คนไข้ ฉันเชื่อ ว่า เชื้อโรค ทำให้เกิดโรคต่างๆ เกลือเกลือเกลือนักกวมเกลือ ลายเกลือ นั่งอยู่บน เกลือ เสร็จแล้วนะคะก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ